แก้ว เอาถ้วยมา เอาตักน้ำซุปจะใส่อะไรก็ใส่เนี่ยเมื่อคืนได้ต้มอันนี้ นี่อร่อยมากแอส ต้มไก่เหนียวเนี่ย ใส่ถุงใหญ่ๆเลย ทำยูทูบ
ก๋วยจั๊บญวนในสูตรของ บ้านกลาง นครพนมครับ คนดังนครพนมแล้วก็มาดังที่นี่เลยฮะ เขตพระโขนง
โอ้
โอ้โห
แค่นี้
ร้อนร้อน
เส้นเหรียญทอง อย่างดีอย่างสวยเลย อย่างไม่ดีมันเละนะเส้น อยากได้รู้หามันยางไม่ได้
ร้อนจริงครับ นี่ครับ ผมตักเองครับ ไก่เป็นชิ้นๆอย่างนี้เลย นี่เลย
เส้นน้ำซุปนะคะไม่ได้มาตักให้แก
นี่น้ำซุปนะครับ นี่ครับ อร่อยถูกใจสุดสุดสดสด
เส้นน้ำซุป ไก่น้ำซุป กินไปหน่อย
นี่ครับ ไม่ต้องปรุงเลยครับใช้ได้หมดเลยเหงื่อท่วมเลย
ร้อน
ไม่ต้องปรุงเลยใช้ได้หมดอย่างดีข้าง
ใช่ใช่
นี่ครับท่านผู้ชมเพื่อนๆสมาชิกครับ ผมบอกแล้วของอร่อย โคตรอร่อย อยู่ที่นี่ครับ ซอยนี้เลยตรงเข้ามาอย่างที่ผมบอกเลย นี่ครับ ท่านจะต้องถูกใจเหมือนบิ๊กแอ๊ดอ่ะเนี่ยซุปเปอร์ขาไก่ด้วยนะครับใส่กับเส้น นะครับก็เป็น ก๋วยจั๊บญวน ในรูปแบบของคนดังใจดีพี่ สัญญาพุทธซ้อนนะครับ เขตพระโขนงบอกมอเตอร์ไซค์ได้เลยใช่ไหมพี่ซ่านะ
ใช่
อ่านี่ อร่อยไม่อร่อยท่านดูท่านดูเหงื่อที่วิ่งที่หน้าผมนี่เหงื่อเป็นเหงื่อเลย
ท้ายซอย เหลือเต็มเลยคนทำคน
เหงื่อเต็มเลย
คนทำคนถ่าย
นี่ครับ มีเมนูแบบบ้านๆแบบนี้มาให้ชมกันก็เพราะว่ามีคนดีๆแบบพี่สั้นพี่สัญญานี่แหละครับ เลี้ยงทั้งซอย โดยเฉพาะวันที่โชคดีถูกหวยเนี่ยก็ไม่ต้องห่วง นี่ครับ สุดยอดนะแนะนำครับแนะนำแวะผ่านมาตรงนี้
งวดที่แล้วถูกหวยนะเนี่ย
มานั่งคุยกับพี่สั้นสัญญาพุทธซ้อนได้นะครับ
แล้วมาหนังยางให้ยายหน่อยลูก
มาชิมดูนะครับ
หนังยางเลย
มาชิมดูมาชิมดูถูกใจแน่ๆครับ
หนังยาง ไม่เอาไม่เอาเอาธรรมดาเนี่ย ที่ตาบัว บัวตา แต่เอายกน้ำออกมาก่อน
คนดังครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรศัพท์โทรมาเลย
เอา ตั้งไว้อีก
ถ้าเรื่องโชคดีนี่ถามได้เลยทุกงวด
เอามาน้ำเดี๋ยว
ลอตเตอรี่นะลอตเตอรี่ ไอ้นี่ไม่ได้โฆษณานะ
ได้สองใบ สี่สามตัว ได้ดีดีเอาเอาแต้วยกน้ำให้ลุงแอ๊ดนะ